ใครกำลังเครียดไม่มีสมาธิอยากคลายเครียดแต่ไม่มีเวลาฟังทางนี้เลยค่ะ แจนไปเจอเจ้า Muse มาค่ะ เป็น gadget สวมใส่ เมื่อคุณสวมเข้าไปแล้วเนี่ย จะทำให้คุณมีสมาธิเพิ่มมากขึ้นเลยล่ะค่ะ Muse จะมีเซ็นเซอร์ เมื่อคุณสวมเข้าไปแล้วคุณก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยแหละคือกราฟคลื่นสมองของเรา ถ้าคุณต้องการให้มีสมาธิมากขึ้น คุณจะต้องโฟกัสมากขึ้น เจ้าตัว Muse เนี่ยมันจะบอกเราทั้งหมด สาม สภาวะ สงบหรือเปล่า วุ่นวาย หรือว่าเรากำลังอยู่กลางๆ เขาก็จะมีวิธีการต่างๆ ที่จะช่วยบรรเทาความเครียดของคุณทำให้คุณเนี่ยมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากขึ้นแหละค่ะ การมี gadget ที่ช่วยคุณบอกสภาวะของคุณว่าคุณเนี่ยอยู่ในสภาวะแบบไหน คุณก็จะสามารถบรรเทาความเครียดของตัวเอง ทำให้ตัวเองมีสมาธิความจำก็จะดีขึ้น ถ้าแจนเจอ gadget ดีๆ อันไหนน่าสนใจ เดี๋ยวแจนจะมาอัปเดตผ่านรายการ Ceegadget นะคะ
มีเรื่องต้องจำทุกวัน ต้องบำรุงสมองทุกวัน ดื่มดีน่ากาบา
เจปีนี้คิมเพิ่มการปฏิบัติอีกหนึ่งข้อ
เพิ่มอะไรอ่ะ
เพิ่มประโยชน์ให้เจทุกมื้อ ดีน่านมถั่วเหลืองบวกคุณประโยชน์จากธัญพืช เจนี้ดีแน่ ดื่มดีน่า